สวัสดีครับ เกียงที่เราใช้ก็จะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะเดี๋ยวมาดูกันป่ะ
ไม่เหมือนชาวบ้าน
นี่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะเกียงที่เราใช้เนี่ยนี่ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะโดย โดยที่ไม่ได้ใช้แบบเป็นเกียงพลาสติกนะครับไปหรือว่าเกียง เกียงไม้นะเกียงที่เราใช้ก็จะไม่เหมือนชาวบ้านเขาวิธีการขัดก็จะไม่เหมือนชาวบ้านเขาอีก เดี๋ยวมาลองดูว่าเขาจะขัดกันยังไงเนี่ยจะให้ดูสภาพเกียง เนี่ยประมาณเนี้ยเป็นเกียงอลูมิเนียมนะครับ ราคาก็ประมาณก็ ห้าร้อยอ่ะบวกลบตัว นี่เอาไว้ปั่นอ่ะปะ เอาค้ำตัวหนึ่ง เอาไว้ค้ำข้างหนึ่งไงเออ
ที่พัก
ใช่เออ
อ๋อใช้ทีเดียวสองอันเลยเหรอ
ใช่เนี่ยเราจะขัดอย่างนี้นะ ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีดีกว่าเกียงพลาสติกหรือว่าเกียง ไม้เกียงไม้นี่ถ้าทำอย่างนี้เราไม่ได้แช่น้ำมันก็จะเป็นรอยแตกนะแต่เกียงนี่ก็คือล้างแล้ว
อันนี้ล้างออกง่ายด้วย
โยนได้เลย อ่า โยนใส่ลังได้เลยเก็บได้เลยนะ แล้วก็ปั่นมันปั่นง่ายด้วย ลองหามาใช้ดูนะครับ